คนที่ป่วยเป็นโรคลมชักมีสารอาหารอะไรที่เขาควรจะทานบ้าง ผมต้องตอบก่อนนะครับว่าการรักษาโรคเราแนะนำเสมอว่าผู้ป่วยคงต้องรับประทานยา อย่าได้ละเลย อย่าได้เพิกเฉย อย่าได้ละทิ้งการทานยาอย่างต่อเนื่องตามคำสั่งแพทย์ผู้ให้การรักษา แน่นอนล่ะจะมีหลายคนบอกอยากจะใช้อาหารแทนยา ถ้าคุณเข้าใจเรื่องพวกนี้ดีๆ บางอย่างใช้ได้ แต่ถ้าคุณยังไม่เก่ง ยังความรู้ยังไม่ครอบคลุมจริง การที่คุณไปหยุดยาเป็นอันตรายร้ายแรงได้ และในบางรายเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นถ้าคุณถามผมในฐานะแพทย์นะครับ ผมก็จะต้องตอบชัดเจนว่ายาเนี่ยเป็นสิ่งที่คุณอาจจะไม่ชอบ แต่เขาช่วยรักษาชีวิตคุณได้ รักษาไม่ให้คุณมีความเสี่ยง อันไม่ควรเกิดได้ คุณคิดดูโรคลมชักนะครับ คุณไปเป็นตอนกำลังขับรถ คุณว่าอุบัติเหตุเกิดรุนแรงเกิดขึ้นได้ไหม โรคลมชักเป็นไปตอนที่คุณกำลังเดินลงกระได อันนี้คุณว่าอันตรายใหญ่ๆ มันจะเกิดขึ้นได้ไหม เพราะฉะนั้นอย่าหยุดยาโดยพลการ แต่คำถามเนี่ยเขาถามมาอย่างนี้ครับผู้ผู้ป่วยลมโรคลมชักเนี่ยสารอาหารอะไรที่ควรจะผู้ป่วยควรจะให้ความสำคัญ ผมก็ต้องตอบครับว่าหลังจากไปหาข้อมูลนี้แล้วในหอสมุดแห่งชาติทางการแพทย์ของสหรัฐอเมริกาเขามีรายงานอันหนึ่งครับว่าจากการตรวจเลือดนะครับ มักจะพบว่าผู้ป่วยเหล่านี้มีระดับแมกนีเซียมในเลือดต่ำกว่าคนที่ไม่ได้เป็นโรคลมชัก ประเด็นนี้น่าสนใจ แน่นอนหลายคนอาจจะบอกว่าไม่จริงเสมอไป หลายคนอาจจะบอกว่าข้อมูลเหล่านี้ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่พูดมาถูกทั้งหมด แต่ไม่ได้หมายความว่าสิ่งที่ผมเพิ่งพูดไปเมื่อกี้มันผิด เขามีรายงานแล้วว่าส่วนใหญ่เป็นแบบนี้มีระดับแมกนีเซียมต่ำกว่าคนไม่เป็นโรคลมชัก หอสมุดแห่งชาติทางการแพทย์ของสหรัฐอเมริกามีข้อมูลหลากหลาย มีความน่าเชื่อถือพอสมควร เพราะฉะนั้นเราเอาประเด็นนี้มาพิจารณา แมกนีเซียมมีผลอะไรต่อกล้ามเนื้อ เราอ่านไปอ่านมาเราก็พบว่าแร่ธาตุแมกนีเซียมเนี่ยเป็นแร่ธาตุที่ร่างกายมีมากเป็นอันดับสองรองจากแคลเซียม แล้วแร่ธาตุตัวนี้มีส่วนสำคัญต่อการส่งสัญญาณระบบสมองและประสาทไปสู่กล้ามเนื้อ เราเริ่มเห็นความสัมพันธ์กับการชักแล้วไหมครับ การชักคือสมองปล่อยคลื่นสมองและประสาทผิดปกติไปสั่งการกล้ามเนื้อทำให้เกิดการชักและเกร็งกระตุก แมกนีเซียมมีส่วนรับผิดชอบสำคัญอันนี้ แคลเซียมก็มีส่วนรับผิดชอบ เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถมีระดับแคลเซียมแมกนีเซียมที่ดีกว่าเดิมได้ คุณว่าคุณมีโอกาสที่จะลดปัญหาเหล่านี้ลงได้บ้างไหม เราไม่ได้แนะนำให้หยุดยา แต่เราแนะนำให้หาสารอาหาร พอคุณไปหาแคลเซียมแมกนีเซียมมาทาน เขาเขียนไว้ว่ามีผลต่อการส่งสัญญาณสมองและประสาทมาสู่กล้ามเนื้อ ช่วยการหดตัวคลายตัวของกล้ามเนื้อให้ดีขึ้น และอาจจะมีผลลดการเกิดลมชักได้บ้าง คุณไม่มีอะไรเสียหาย มันเป็นสารอาหารที่ผู้สูงอายุ หรือคนบางคนเขาก็กินอยู่แล้วเป็นประจำ แต่คุณมีโรค คุณก็ลองเอามาทานดู ในระยะยาวอาจจะลดความเสี่ยงการเกิดโรคลมชักของคุณได้บ้าง เอามาทานในปริมาณที่เหมาะสม อีกเรื่องหนึ่งถัดมาเป็นประเด็นคล้ายๆโรคลมชัก คุณอย่าลืมนะโรคลมชักเนี่ยสมอง มีคลื่นสมองผิดปกติที่แล้วสั่งการมายังกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อมีการทำงานที่ผิดปกติคือเกร็งกระตุกมีอีกโรคหนึ่งก็คือหัวใจเต้นผิดจังหวะระบบประสาทอัตโนมัติที่ควบคุมการเต้นของหัวใจส่งคลื่นที่ผิดปกติไปยังกล้ามเนื้อหัวใจและทำให้เกิดการเต้นที่ผิดปกติเราเรียกอันนี้ว่าเต้นผิดจังหวะเราไม่เรียกว่าลมชักของหัวใจสื่อประสาทสัญญาณประสาทผิดปกติกล้ามเนื้อผิดปกติผมก็ไปตามอ่านอีกปรากฏว่าหัวใจเต้นผิดปกติคนไข้เหล่านี้หลายคนก็มีระดับแมกนีเซียมในเลือดต่ำกว่าปกติอีกเหมือนกันเราไม่ได้เคยบอกไม่เคยเรียกให้คนไข้โรคหัวใจเต้นผิดจังหวะหยุดกินยาแต่เราก็แนะนำว่าระหว่างที่กินยาไป ตามคำสั่งแพทย์คุณก็เอาสารอาหารเหล่านี้มากินไปเพื่อพิสูจน์หรือเพื่อลองกินดูว่ามันลดความเสี่ยงของคุณในระยะยาวได้ไหมอย่าลืมนะครับเรามีคนหลายคนนะเป็นตะคริวตอนกลางคืนเกิดตะคริวเนี่ยเวลาเราไปโรงพยาบาลเขาฉีดแคลเซียมแมกนีเซียมให้ตะคริวหายไหมครับอันนี้ก็กล้ามเนื้อทำงานผิดปกติมีการเกร็งไม่คลายตัวนี่เท่ากับเขาบอกเราแล้วใช่ไหมว่ากล้ามเนื้อผิดปกติแคลเซียมแมกนีเซียมที่ผิดปกติมีส่วนเกี่ยวข้องคุณทานแคลเซียมแมกนีเซียมซึ่งเป็นสารอาหารที่ไม่ได้มีอันตรายเลยในปริมาณที่เหมาะสมนะครับคำพูดผมชัดเจนมันก็ลดความเสี่ยงการเป็นโรคบางอย่างของคุณได้เพราะฉะนั้นการที่เราหาสารอาหารมาทานอย่างเหมาะสมจากการที่เราหาความรู้ที่เหมาะสมในปริมาณที่เหมาะสมและไม่ได้ไปหยุดยาตามโดยพลการเป็นประโยชน์ต่อผู้บริโภคในระยะยาวแน่นอน